เยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะมาเช้ามากนะคะ ออกงานเช้าออกกองเช้าแบบนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ง่วงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าไม่มีใครสู้คนดีได้ค่ะนักแสดงหนุ่มโออนุชิตนะคะ ได้ข่าวว่ากองละครเนี่ยเขานัดเขาเช้ามาก เพราะว่าต้องขึ้นหน้าขึ้นผมนะคะ ได้ข่าววันนี้เนี่ยจะแปลงโฉมค่ะ ไม่รู้ว่าแปลงโฉมนะคะ เป็นบทบาทไหนนะคะ แล้วบทบาทวันนี้เนี่ยใหญ่ซีนใหญ่ยังไงบ้างนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูข้างในแล้วก็ไปพูดคุยกับพี่โออนุชิตกันนะคะเป็นค่ะ
ก่อนละครนัดเช้าแค่ไหนก็ไม่ลืมที่จะกินอาหารเช้าตามสไตล์หนุ่ม healthy สำหรับโออนุชิต ที่มื้อเช้าทำกินเองและเตรียมทั้งหมดนี้ตั้งแต่เมื่อคืน เพราะฉะนั้นเรื่องของเวลาและความพร้อมพี่โอเขาเป๊ะจริงๆค่ะ อย่างวันนี้กองละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์นัดพี่โอไว้ตั้งแต่6 โมงเช้าเพราะซีนวันนี้พี่โอต้องเข้าฉากแสดงเป็นสุนทรภู่ในช่วงที่บวชเป็นพระและจะโกนจริงก็ไม่ได้เพราะยังมีซีนที่เล่นเป็นสุนทรภู่ตอนยังไม่ได้บวชด้วยจึงจำเป็นต้องใช้เทคนิคการแต่งเอฟเฟกต์ทำหัวโล้นขึ้นมาค่ะ โดยขั้นตอนแรกช่างจะทำการเก็บเส้นผมของพี่โอทุกเส้นก่อนนำแผ่นยางที่ทำมาจากยางซิลิโคนเหลวสำหรับแต่งเอฟเฟกต์มาครอบซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีการวัดรอบศีรษะของพี่โอโดยเฉพาะด้วยเพื่อให้การครอบนั้นเนียนที่สุดจากนั้นก็จะทำการทากาวสำหรับแต่งเอฟเฟกต์จนแน่นและเป่าลมให้แห้งโดยขั้นตอนเก็บเส้นผมและติดแผ่นยางนี้ถือว่าสำคัญมากๆเพราะจะเนียนไม่เนียนก็มาจากขั้นตอนนี้ด้วย ก่อนที่จะลงสีที่ผสมกันจนได้เป็นสีผิวของพี่โอที่สุดและออกมาสมจริงแบบนี้ค่ะ
Shading นิดนึง
ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกก็จะเป็นสีวิกจะเป็นสีขาวๆไงช่วงแรกเห็นไหมอันนี้ก็คือต้องตกแต่งให้สีเดียวกับผิว
จะได้หล่อๆ ใส่ผมข้างหลังไปเลยนะ
แล้วไม่ใช่แค่แบบสีน้ำตาลเพราะว่าพอเวลาเราโกนหัวต้องมีความเขียวๆใช่ไหมเนี่ยมันก็จะต้องแบบแบ่งให้ดูเนียนเป็นงานคราฟต์
เหมือนเป็นการโกนผมจริง ๆ เลยค่ะ พี่กุ้งพี่ชนค่ะ
มีคนไหม
เออใช่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะดูรายละเอียดนะคะ เป็นรูขุมขนเลยเหมือนกับว่าเพิ่งโกน แล้วก็โดนมีดบาดนิดๆหน่อยๆนะคะ
มีจริงเหรอมีรอยมีดบาดด้วยเหรอ
การแต่งเอฟเฟกต์แนวนี้เรื่องของการเลือกใช้สีมีส่วนสำคัญนะคะและสีที่เลือกจะต้องคุณภาพด้วยโดยเรื่องนี้ต้องไปถามช่างแต่งหน้าเอฟเฟกต์ประจำกองละครหม่อมเป็ดสวรรค์แล้วล่ะพี่ชนพี่กุ้งที่แนะนำว่าในช่วงที่ต้องแต่งเอฟเฟกต์ยังมีอีกเรื่องที่สำคัญคือการจัดแสงเพราะหากแสงไม่ถึงไม่สว่างเพียงพอก็จะเก็บรายละเอียดไม่ครบค่ะ
พี่ๆค่ะแล้วแสงนี่มันจำเป็นไหมคะแบบการทำค่ะ เพราะว่าเห็นเมื่อกี้นี้พอไฟดับปั๊บเราก็ต้องหยุดไปก่อนนิดนึง
จำเป็นมากเลยค่ะ
เออ
เพราะว่าถ้าแสงส้มมาเนี่ย
เออ
สีเปลี่ยนละ
อ่า
อืม
มันจะต้องเป็นแสงสีขาวประมาณนี้เลย
ใช่ แต่ว่าต้องมีพัดลม
แสงที่ทำให้ภาพไม่เพี้ยนอ่ะ เพราะว่าแสงแต่ละแสงมันก็จะทำให้ภาพมันเพี้ยนใช่ไหมเขาก็จะสมมติเขาเห็นว่าส้มแล้วเขาก็เลยจะไม่ลงสีส้ม พอออกไปข้างนอกอ้าวยังไม่ส้มอะไรอย่างเงี้ยครับก็ต้องใช้แสงที่ดูแสง ขาวที่สุดเคลียร์ เคลียร์อะไรเงี้ย
คือถามพี่โก้งพี่ชนแต่พี่โอตอบให้โอเคโอเค เห็นแบบนี้แล้วก็อดสงสารพี่โอไม่ได้จริงๆค่ะ คือนั่งให้ช่างแต่งนานกว่า 3 ชั่วโมงแล้ว แถมยังต้องอยู่กับหมวกเอฟเฟกต์ที่ทำเป็นคนไม่มีผมแบบนี้ไปอีกทั้งวัน ไม่รู้ว่าพี่โอรู้สึกอย่างไรบ้าง ร้อนหรืออึดอัดบ้างหรือเปล่าคะ
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างพี่โอแบบว่ามันอึดอัดไหม มันแบบแน่นๆไหม
ตอนนี้ก็ยังฮะแต่ว่า เพราะตรงเนี้ยมันปิดหมดนึกออกไหมปิดหมดเลย แล้วพอเหงื่อมันเริ่มออกอ่ะมันก็จะพอเขย่าอ่ะมันก็จะได้ยินเสียงกรอกกรอกกรอกเพราะมีน้ำอยู่ในนี้ ใช่มันก็จะร้อน แล้วมันก็จะค่อนข้าง ใช้ชีวิตแบบร้อนๆหน่อยร้อนหัว
เสียสมาธิกับการแสดงไหมคะ
ไม่ถ้ามันก็จะคันๆนิดนึงแต่คันก็จะเกาไม่ได้เพราะมันอยู่ข้างในคือนึกออกมาสมมติเราเกาตรงเนี้ยมันก็ไม่ถึงไง มันจะต้องเป็นแนวแบบ เคาะๆอะไรเงี้ยก็จะยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นโอถึงได้บอกว่าถ้าเลือกได้ไม่ติดอะไรอ่ะโกนเองดีกว่า
แต่จะโกนจริงก็ไม่ได้ เพราะยังมีฉากที่พี่โอต้องแสดงเป็นสุนทรภู่ช่วงไม่ได้บวชเป็นพระ จึงต้องใช้ความอดทนขนาดนี้เพื่อให้ช่างลงสีทากาว ยังไม่รวมตอนล้างออก เพราะพี่โอบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงหรือมากกว่านั้น เพื่อเอาเอฟเฟกต์ทั้งหมดออกจากศีรษะก่อนกลับบ้าน
ถึงว่า พักนี้พระองค์ชายไม่ได้เสด็จมาหาเลย พระอาการเป็นอย่างไรบ้างเล่า หากอาตมาภาพจะขอไปเยี่ยมพระองค์ชายจะได้หรือไม่เล่า
เห็นถึงความทุ่มเทของพี่โอแล้ว อย่าลืมติดตามละครเรื่องหม่อมเป็ดสวรรค์ทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา
อาตมาภาพเพิ่งทราบข่าวพระอาการประชวร
20:30 น.
ก็ได้แต่สงสัยว่า
ทางไทย PBS นะคะ อาซือรีมามะ
แม้เพียงน้อยนิด
ThaiPBS รายงาน
ขอให้เป็นเกราะป้องกัน ให้พระองค์ชาย หายประชวรจากพระโรคาพยาธิทั้งปวงด้วยเถิด